ก็กลับสวัสดีชาวสก้าทุกคนด้วยนะครับก็อยู่ผมแล้วนะครับเอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมแล้วก็ในส่วนของฮีโร่ใหม่นะครับล็อกอิน10วันรับฟรีนะครับฮีโร่ใหม่นะพี่ Ming เรานั่นเอง เฮ้ยดีดีดีเพราะผมรอซับนะเดี๋ยวก็คงอีก2วันก็น่าได้รีวิวนะครับก็มีบัตรเช่ามาแล้วนะก็นี่นะได้เปิดขายในร้านค้านี่กับหลังจบกิจกรรมนะครับนี่เป็นฮีโร่ซับคนใหม่นะครับจาก HOK นะ มาจากเซิร์ฟเวอร์ HOK ก็คือเกมต้นฉบับของ ROV นั่นเองนะครับ ก็ในส่วนกิจกรรมเพิ่มเติมก็ เดี๋ยวเราไปดูในร้านค้ากันนะ นี่ก็มีในส่วนของกล่อง 99 เนี่ยส่วนตัวผมเชียร์นะ ไว้ซื้อไปเลยมาไหนๆก็ไหนๆแล้วผมเอง มา ผมอยากได้ซิลิก้าน่ะ
ข้าจัดการได้นะ
มันไหนมาชิมหน่อยสิ ก็เข้ามานี้นะในส่วน 99 คูปอง แล้วส่วนของนี่ ครับกล่องการันตี skin ถาวร 100% นะครับเผื่อใครสนใจก็กล่องละ99นะ จัดได้นะครับดวงใครดวงมัน แล้วก็มีในส่วนของนี่นะครับแพ็คกล่องจัดเต็มนะครับ แมงฟิชเชอร์กิฟต์50 กล่องนะ ใครสนใจก็มาจับจ่ายใช้สอยได้นะครับไอ้กล่อง179นี่ยังอยู่นะ ผมไม่แน่ใจผมพูดไปหรือยังนะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับของเล่นเกมรับบัตรกันดาวฟรีนะครับก็ตั้งแต่วันที่ 20 นะระยะเวลานะครับอย่าลืมมาล็อกอินกันด้วยนะ เพราะ ผมก็ลืมล็อกอินเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ลืมล็อกอินหรอกลืมรับ แต่ชะตากรรมเดียวกันเลยครับคร่าวๆก็ไม่ค่อยมีอะไรนะมีในส่วนของแลกคัมภีร์ขั้นสูงนะส่วนตัวผมคิดว่า ดีอยู่ค่อนข้างดีนะครับนี่นะเห็นปะมีการแลกเปลี่ยน สูงสุด 20 ครั้งนะครับ ก็ท่านผู้ชมอาจจะเมาๆกับการกดของผมเลยนะผมจะพยายามรีบกดให้เร็วที่สุดนะครับ <laughs> ผมขี้เกียจกอจังเลยนะช็อตนี้ผมรู้สึกว่าแม่งทรมานผมดิ เนี่ยนะครับคัมภีร์แบบระดับ ปกติดีเอามาแลกอย่างนี้แหละครับผมว่าดีสุดละ <laughs> เอาไว้แบบได้คัมภีร์ขั้นสูง อาจจะเจ็บหูหน่อยนะตอนผมกด มันดังกึ่งกึ่งกึ่ง คร่าวๆก็ประมาณนี้นะก็โปรโมชั่น เติมคูปองเดี๋ยวผมจะต้องเติมเพิ่มนะเพราะว่าจะเอาไอ้กล่องสุ่มไอ้เนี่ย ผมอยากได้กล่องที่ว่าสุ่มคูปองอ่ะ ผมว่ามันเจ๋งดีอ่ะเดี๋ยวค่อยมาสุ่มอีกทีนึง คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับตู้ปริศนาของสจวตยังอยู่นะครับอยู่ถึงวันที่ 18 นะเผื่อใครสนใจนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะกิจกรรมยีน่าก็อย่าลืมไปทำกันได้ครับ
Future is obscure. It doesn't hurt to play it safe.
เสียงภาคดีเหมือนกันนะเดี๋ยวลองฟังอีกรอบนึง
I see worrisome omens. Keep an eye on your allies.
ผมไม่รู้ว่าเขาจะเอา skin มาด้วยหรือเปล่านะ ถ้าเอา skin มาก็ค่อนข้างที่จะ work เลย ส่วนตัวก็รอเติมนะครับ skin นะ ก็เท่นะเท่ส่วนตัวผมคิดว่าเท่อยู่ชุดนี้ พี่ Ming เรานั่นเองนะ เป็น support นะครับ เนี่ยนะ skill ติดตัว Good Luck นะครับนี่ทุก5วินาทีการโจมตีปกติครั้งต่อไปจะสร้างความเสียหายเวทนะครับและดูดลูกแก้วพลังชีวิตของตัวศัตรูเพื่อฟื้นฟูนะ อ๋อสามารถทำให้ HP เพื่อนร่วมทีมฟื้นฟูด้วยได้ด้วยนะ บวก 18% AD ด้วยฮะ ดีดี ซึ่งหากศัตรูโจมตีไม่ใช่ฮีโร่จะฟื้นฟู2ใน3เท่านั้น มี limit อยู่นะ วอลลี่ฟรีแล้วก็ skill 1ก็เป็นเชื่อมเนาะ skill 2ก็จะเป็นในส่วนของปรับเป็น นี่สถานะโจมตีเพิ่มพลังโจมตีกับสถานะเชื่อมศัตรูจะลดพลังโจมตีนะครับ ของเป้าหมายแทน ก็โอเคนะ Flying Wing ปะผมอ่านถูกหรือเปล่า แล้วก็ Ultimate Skill Longevity ใช่ไหม Longevity หลังจากไล่ skill ชั่วขณะจะสร้างความเสียหายจริง 800 บวก 150 AD แรงนะ 150 AD นะทุกคนฟังไม่ผิด เวอร์มาก แล้วก็จะขึ้นตัวอักษรสีเหลืองว่า skill ติดตัว Ming จะฟื้นฟู 5% HP ที่เสียไปทุกวินาทีหลังจากออกจากการต่อสู้นะ HP ที่เสียไปจะไม่สามารถ เกิน HP ที่ปัจจุบันได้ และจะค่อยๆ ฟื้นฟูกลับมาภายใน 10 วินาทีนะ ยังไงก็ต้องใส่ Amulet Long of Longevity อยู่แล้วนะ ไอ้สร้อยรีเลือดอะผมว่าน่าจะคุ้มสุดตัวนี้นะ คร่าวๆก็โอเคนะ ส่วนตัว จาก passive แล้วก็จากที่คนอื่นก็รีวิวนะ เดี๋ยวผมจะต้องมารีวิวเหมือนกัน ล็อกอิน3วันค่อยมารีวิวนะ ในเซิร์ฟไทยนั่นแหละ เพราะผม main sup เนาะ คร่าวๆก็ประมาณนี้กันนะครับ ก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด Subscribe จับเป็นแรงใจคนทำคลิปใหม่ครับส่วนจะเป็นคลิปได้ต่อมานั้นก็ฝากติดตามไว้นะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน ก็ฝากถึงพี่ยินซี่นะ ผมอยากเห็นพี่พากย์ฮีโร่สปอตไลท์ตัวนี้จริงๆ ไม่ได้ปะผมอยากเห็นพี่พากย์ตัวเนี้ย จริงๆ เสียดายเสียดายอยากเห็นอยากเห็น ก็แล้วเจอกันเจเน่บัตรเน่